อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เป็นวิดีโอที่ สิบสอง นะครับสำหรับวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานม สอง ภาคเรียนที่สองนะครับ เป็นเรื่องของโจทย์เสริม ซึ่งจะอยู่ในใบงานหน้า สิบแปด นะครับ โจทย์เสริมมีทั้งหมด หก ข้อนะสำหรับโจทย์เสริมข้อนี้ก็จะออกข้อสอบฉบับพิเศษนะ ฉบับพิเศษสำหรับ สองทับสิบสอง อ่า ฉบับพิเศษ บางข้อก็ไม่ยากเท่าไหร่ พอไปได้ เดี๋ยวเราลองดูเลย บางข้อก็ยากก็สู้ๆนะครับ สเต็ปแรกครับ ต่อเส้นขนาน <coughs> ต่อแล้วมันจะเห็นแนว เห็นอะไรชัดเจนขึ้นนะต่อปุ๊บ เกิดเส้นตัดเกิดอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เริ่มต้นสีเหลืองครับ พวกเราคงจะหาได้ มุมสีเหลืองมีขนาดกี่องศา คำตอบคือ หกสิบ เพราะเส้นตรงเนาะ เส้นตรงต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช้ไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือ หกสิบ ทีนี้สีเขียวมีขนาดกี่องศา ใช้รูปสามเหลี่ยมรูปด้านล่าง ชืบชืบ รูปสามเหลี่ยมมุมภายในต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตอนนี้มีแล้ว หกสิบ กับ สามสิบ มีแล้ว เก้าสิบ นะ มีแล้ว เก้าสิบ ขาดอีก เก้าสิบ เพราะฉะนั้นสีเขียว เก้าสิบ ครับ ดูตามนะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่ก็เขียว นี่ก็เขียวอ่ะเขียวตัวที่เพิ่งเกิดตรงนี้ก่อน <coughs> ตรงนี้มุมตรงข้ามครับ มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน เก้าสิบ เขียวตรงนี้ล่ะ มุมแย้งครับ หรือมุมที่สมในก็ได้ เราอาจจะไม่มาทางนี้นะ แต่คำตอบของเราแต่ละคนต้องได้เหมือนกัน อ่ะ มุม x ครับ มุม x เส้นตรง นี่ เส้นตรงเส้นนี้ ต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช้ไปแล้ว เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เก้าสิบ ก็เหลือ เก้าสิบ อย่างที่บอกนะครับ มันเป็นไปได้หลายทางนะ ใครได้ทางอื่นเกิดข้อสงสัยว่าทำแบบนี้ถูกไหมก็ลองส่งมาให้ดู เพราะมันมีนะ ทำผิด ผิดไปผิดมาสุดท้ายบังเอิญถูก มีนะครับ มี ต่อไปโจทย์เสริมข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ยถ้าให้พ่อมองเนี่ยโอ้โห y y นี่ชัดเลย y เอา y ก่อนเลยง่ายดีนะหาค่าตัวแปรตัวแปรตัวแรกที่ได้ก็คือ y เท่ากับหนึ่งร้อยสิบครับ คือดันมาเนาะดัน ดันหนึ่งร้อยสิบมาปึ๊บทีนี้ถ้าดันมาอีกนิดนึงจะดีไหมดี ดันมาตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้ก็หนึ่งร้อยสิบครับ ดียังไงเราจำสามเหลี่ยมต่อด้านได้ไหม รูปสามเหลี่ยมสีเหลืองเนี่ย ให้เรามองว่ามันโดนต่อด้านนี้ออกมาปึ๊บนี่มันโดนต่อด้านนี้ออกมาแปลว่ามุมที่เกิดใหม่คือหนึ่งร้อยสิบ มุมที่เกิดใหม่จะมีค่าเท่ากับผลบวกมุมภายในด้านที่ไม่ประชิด เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่ามุมที่เกิดใหม่นะครับคือหนึ่งร้อยสิบเนี่ย จะเท่ากับ x บวกห้าสิบ อยากได้ x ก็ย้ายมาลบครับตอบ x เท่ากับหกสิบ อันนี้คือใช้สามเหลี่ยมต่อด้าน จำได้นะที่เคยพูดไปสามเหลี่ยมต่อด้านถ้าจำไม่ได้กลับไปดู คลิปที่ น่าจะเป็นคลิปที่สิบนะครับ สำคัญมากทำให้โจทย์ยากๆง่ายขึ้นได้ นะครับ ต่อไป ดูข้อที่สาม อื้อหือ แลดูยุ่งยาก พวกเราสังเกตมุมดีๆ ถ้าขนาดของมุมอ่ะ เวลาโจทย์ให้มา มันจะต้องเป็นองศาใช่ไหมหมายความว่า หมายเลขหนึ่ง สอง สามพวกนี้ไม่ใช่ขนาดของมุมนะแต่เป็นจุดที่โจทย์ยังไม่รู้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ หน้าที่ของเราคือหามาครับว่ามันมีค่าเท่าไหร่ อ่ะโอเคเริ่ม ขอเริ่มจากตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พวกเราเห็นมุมฉากตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นมุมฉากเหมือนกันนะครับ ชึบ ทันไหม หรือเราบอกไม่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 เราไม่ทำอย่างนี้ สีเหลืองเนี่ยเก้าสิบองศาเนาะ สามเหลี่ยมต่อด้านอีกแล้วพวกเราเนี่ยสามเหลี่ยมรูปเนี้ย ต่อด้านออกไปด้านนอกเก้าสิบจะเท่ากับมุมสองบวกสี่สิบหกขอขอคิดในใจนะขอคิดในใจ สี่สิบหกบวกอะไรได้เก้าสิบ คำตอบคือสี่สิบสี่ อ่าได้แล้วครับ มุมสองมีขนาด สี่สิบสี่ องศา ตรงไหนเป็นสองเขียนเลย สี่สิบสี่ องศา ทีนี้พวกเราดูต่อ ตอนนี้มันจะทำให้ได้มุมหนึ่งครับ มันจะทำให้ได้มุมหนึ่ง คือตรงเนี้ย สีน้ำเงินเนี่ย คู่เนี้ย มันเป็นมุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัด นี่ ถ้าเราต่อเส้นขนานออกมาให้มันชัดๆนะ อันนี้เป็นเส้นตัด มุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ หมายความว่ามุมหนึ่งบวกมุมสองบวกเจ็ดสิบเนี่ยต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบ เรารู้แล้วสองมุมนี่ ตอนนี้ขอคิดในใจอีกแล้ว พวกเราพยายามคิดในใจตามนะครับ ตอนนี้บวกกันได้หนึ่งร้อยสิบสี่ ขาดอีกเท่าไหร่จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ ขาดอีกหกสิบหก อ่ะเขียนละเอียดดีกว่า มุมหนึ่ง บวกสี่สิบสี่ บวกเจ็ดสิบ จะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ แก้สมการ จะได้มุมหนึ่งเท่ากับหกสิบหก โอเค ตอนนี้รู้มุมหนึ่งละ หกสิบหก เหลือมุมสามครับที่ยังไม่รู้ รูปสามเหลี่ยมรูปเนี้ย ปื๊บ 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 อ๋อ สามเหลี่ยมมีสามมุม สามเหลี่ยมมีสามมุม หกสิบหกรู้แล้ว ตรงนี้เก้าสิบรู้แล้ว ขาดมุมสามครับ ก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบลบออก ลบออกด้วย เก้าสิบ นี่ ลบออกด้วยเก้าสิบ เหลือเก้าสิบแล้วนะ แล้วก็ลบออกด้วยหกสิบหกอีกทีนึง เหลือยี่สิบสี่ จบแล้วครับ ครบแล้วสามมุม มุมสองก็รู้ มุมหนึ่งก็รู้ มุมสามก็รู้ อ่ะ ข้อนี้อาจจะถือว่ายากนิดหนึ่งนะครับ สำหรับพวกเรา ต่อไปดูข้อสี่ครับ ข้อที่สี่ เส้นขนานอยู่ข้างบนข้างล่าง นี่อย่างนี้ ปึ๊บ มีเส้นนี้เป็นเส้นตัด ทีนี้หมายความว่า สีน้ำเงินเนี่ย เรียกว่ามุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัด รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ เอาเลยนะ สีน้ำเงิน สาม เอ็กซ์ ลบสิบ นี่มุมที่หนึ่ง บวกกับมุมที่สองครับ คือ สอง เอ็กซ์ ต้องเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ แก้สมการ ได้ ห้า เอ็กซ์ นะ ลบสิบ ย้ายมาบวกเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ย้ายห้าไปหารครับได้สามสิบสี่ นี่ได้ x แล้วได้ x แล้วขาด ขาด y ขาด y ทีนี้พวกเราดูสำหรับ y แล้วนะครับสำหรับ y ดูดีๆสัญลักษณ์ฟึบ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 เฮ้ยสองขีดเท่ากันเลย แปลว่ามันเป็นหน้าจั่วแปลว่ามันต้องมีมุมที่ฐานเท่ากันก็คือเนี่ยสองมุมที่วงกลมไว้เนี่ยมีขนาดเท่ากันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมุม y มีค่าเท่ากับ สอง x ซึ่งเรารู้ x แล้วว่า x เป็นสามสิบสี่ มุม y ก็เลยเป็นสองคูณสามสิบสี่ครับสองเท่าของสามสิบสี่หรือ หกสิบแปดนั่นเอง เสร็จแล้วครับข้อสี่ ต่อไปข้อที่ห้า โอ้ข้อที่ห้านี่คล้ายคล้ายๆข้อสี่ คล้ายๆข้อสี่นะ มาเลยเริ่มเลย นี่คู่นี้ก่อนครับคู่น้ำเงินคู่น้ำเงิน คู่น้ำเงินคือมุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบเราก็จัดเลยครับ สอง เอ็กซ์ ลบสี่สิบห้านี่คือมุมแรกที่โจทย์บอกบวกกับ สาม วาย เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ ปรากฏว่ามีปัญหาเกิดขึ้นมากมายครับไหน สอง เอ็กซ์ กับ สาม วาย เนี่ย มันต่างตัวแปรกันมันทำอะไรกันไม่ได้ ก็แปะกันไว้เฉยๆครับ สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย อ่ะแต่ลบสี่สิบห้าย้ายไปฝั่งนู้นได้ย้ายไปฝั่งนู้นย้ายไปเป็นบวกนะได้สอง สอง ห้า ทีนี้สเต็ปต่อไปนี้ อาจจะทำให้เรางง ตั้งสติดีๆนะครับ ตอนนี้มันเป็นรูปที่มีลักษณะเป็นหน้าจั่วเพราะเขาบอกว่ามันเท่ากัน หมายความว่า สาม วาย เนี่ย กับ x บวกสิบห้าเนี่ยมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นเห็นสมการที่หนึ่งไหม เกะกะมากเลย สาม วาย นี่เกะกะมากๆเลย ในเมื่อเรารู้ว่าจริงๆแล้วมันก็มีค่าเท่ากับ x บวกสิบห้า เราก็เปลี่ยนซะ เปลี่ยนซะ สอง เอ็กซ์ ยังเหมือนเดิมนะครับ สอง เอ็กซ์ ยังเหมือนเดิมแต่ y เนี่ยเราเปลี่ยนเป็น x บวกสิบห้า ทำไมถึงเปลี่ยนได้ เพราะเรารู้ว่ามันมีค่าเท่ากัน เนาะ สองร้อยยี่สิบห้า ทีนี้มันทำกันได้แล้วครับ สอง เอ็กซ์ บวก x ได้ สาม เอ็กซ์ สิบห้า อยู่ฝั่งนี้เป็นบวกย้ายไปลบได้ สองร้อยสิบ นะครับ ย้าย สาม ไปหารได้ x เท่ากับ เจ็ดสิบ ยังเหลือ y ที่ยังไม่รู้ แต่เรารู้ว่าสีชมพูเนี่ยช่วยเราได้ สีชมพูบอกว่า สาม วาย น่ะจะเท่ากับ x บวก สิบห้า ซึ่ง x มีค่าเป็น เจ็ดสิบ เห็นไหม เพิ่งหามาเมื่อกี้ x เป็น เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้น สาม วาย เจ็ดสิบ บวก สิบห้า ครับ ได้ แปดสิบห้า อ่ะ เลขไม่ลงตัว ได้ y เท่ากับ แปดสิบห้า ส่วน สาม คือคำตอบนะครับ มาครับ ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายไม่ใช่หน้าจั่วนะ โจทย์ไม่ได้ให้มาว่ามันเท่ากัน แปลว่าไม่ได้ทำเหมือนสองข้อเมื่อกี้ แต่ง่ายกว่าซะอีกนะครับ ง่ายกว่าซะอีก เพราะมันเลือกคู่กันชัดเจน แก๊งนี้ นี่ ภายในข้างเดียวกันของเส้นตัด แก๊งน้ำเงินกับแก๊งชมพูครับ แก๊งน้ำเงินบวกกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอาเลย สอง เอ็กซ์ บวก ห้า บวก เก้า เอ็กซ์ บวก สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวแปร x ทำกันครับ ตัวแปร x ได้ สิบเอ็ด เอ็กซ์ ตัวเลขทำกับตัวเลขได้ สิบห้า แก้สมการครับ แก้สมการ ย้าย สิบห้า ไปลบนะครับ จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า จากนั้นย้าย สิบเอ็ด ไปหาร คำตอบคือค่า x เท่ากับ สิบห้า ต่อไปต้องทำสีชมพูบ้าง เพราะเรายังไม่รู้ y นะ สีชมพู อ่ะ พอขอเอา ห้า วาย ขึ้นก่อน ห้า วาย บวก หนึ่งร้อยสิบ มุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่ ย้ายไปลบ เหลือ เจ็ดสิบ นะครับ ย้าย ห้า ไปหาร คิดเลขนะครับ คิดเลข ที่พ่อเฉลยเฉลยเอาเฉลยเอาเนี่ย เพราะไม่อยากให้วิดีโอมันยาว เดี๋ยวจะไม่ดูจบ คิดเลขปกติแก้สมการปกติได้ y เป็น สิบสี่ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับโจทย์เสริม มีทั้งข้อยากและข้อง่าย อย่าลืมตัวช่วยสำคัญคือสามเหลี่ยมต่อด้านในวิดีโอที่สิบนะครับ ไปดูมานะครับ อ่าโอเค ก็เตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะสอบนะครับ เอาให้ได้คะแนนเต็ม เอาให้ได้หนึ่งร้อยบาทนะครับ